เป็นไงบ้างกับไบเบิ้ล
อ่าก็วันนี้ก็ตื่นเต้นมากเลยครับผมก็เป็นเป็นอะไรที่อ่าผมรู้สึกว่าเขาจัดอลังการมากครับผมก็เห็นต้นคริสต์มาสก็รู้แล้วแหละว่ามันต้องจัดเต็มครับผมก็อ่ายินดีมากที่ได้เป็นส่วนร่วมครับผม
อืม เช่นกันครับก็ส่วนตัวเราก็เป็นคนชอบแบบเทศกาลพวกแบบ festive อะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะแล้วก็คริสต์มาสก็เป็นหนึ่งในเทศกาลที่ที่ที่ผมชอบมาก แล้วก็ดีใจมากๆที่แบบ เราได้มาเป็นหนึ่งในหนึ่งในคนที่มาเปิดต้นคริสต์มาสที่เราจะเห็นทุกปีของ centralwOrld ที่แบบมันมันใหญ่มากๆเลยทุกคนก็จะมาถ่ายรูปกันอะไรเงี้ยครับ
ถ้าพูดถึงความทรงจำกับต้นคริสต์มาสมันมียังไงบ้างพอมันใกล้ถึงมันก็ต้องนึกถึงอะไรยังไง
อ่าเด็กๆปีน
ปีนมา
ปีน
มีโอ้ที่บ้านต้องยิ่งใหญ่นะต้นมา
ใช่ จริงๆ เมื่อก่อนที่บ้านชอบทำต้นคริสต์มาสเป็นแบบจัดเองอะครับ
อืม
เป็นแบบต้นต้นต้นพลาสติกอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ชอบปีนแล้วมันก็พัง
อ่าฮะ อ๋อ
ใช่
และแม่ว่ายังไงบ้าง
แม่ก็ตี
อ่าไม่จริงแล้วต้องตกแต่งยังไงตกแต่งเองไหมหรือว่ายังไง
<laughs> ตกแต่งก็ตกแต่งเอง คือมันก็เป็นเหมือนแบบพ่อแม่ก็ให้เราแบบได้จัดการเองอะไรอย่างเงี้ยอะไรต่างๆ ตอนเด็กๆ ว่าแบบเราจะ decorate ต้นคริสต์มาสของเรายังไงให้แบบให้มันสวยในแบบที่เรามองว่ามันสวยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม
ส่วนไบเบิ้ลอ่ะ
ครับผมก็ที่บ้านผมก็มีการตกแต่งต้นคริสต์มาสเหมือนกันแล้วก็ผมจำได้ว่า
ปีนไหม
ไม่ได้ปีนแต่ว่าคุณพ่อจะอุ้มแล้วก็ผมจะเป็นคนวางดาว
ปีนไหมเป็นเด็ก อ๋อเป็นคนแฝงอะไร
ใช่ครับใช่
นี่เขาเกิดวันคริสต์มาสนะ
อย่างนี้เหรอ
ใช่ครับเกิดวันคริสต์มาส
จริงเหรอ
เออ
แล้วยังร้องไง Happy Merry Christmas
ไม่ไม่ได้ คริสต์มาสเลย
Happy Merry Christmas Birthday to you
ใช่ได้หมด
เออแล้วเป็นยังไงบ้างเราต้องตกแต่งเราชอบเน้นอะไรเน้นดาวเน้นของของขวัญหรือว่ายังไง
เน้นดาวผมก็คือแบบมันเป็นไอ้ finisher ผมก็คือแบบว่ามันเป็นอันสุดท้ายใช่
จริงๆเรามีความเชื่อตรงนี้ยังไงบ้างเพราะว่าเขาบอกซานตาคลอสจะเอาของขวัญให้อะไรเงี้ยตรงนี้ไปเบิ้ล
อืม
อืม
ผมแค่มองว่ามันเป็นเทศกาลที่บอกว่านำทุกคนเข้ามาแบบว่าเป็นครอบครัวแล้วก็ใกล้ชิดมากขึ้นนะผม
ครับ
แล้ววันนี้ได้มาเจอน้องเกลด้วย
เอาใช่ <laughs> ใช่จะได้เจอแล้ว
ดีใจมาก ดีใจมาก ไม่เคยเจอเลยจริงๆ
ยังไม่ได้เจอแต่ว่า
แต่ว่าติดตามในโซเชียลมาตลอด
อืม
ติดตามใน part ไหนของน้อง
ใน part ความตลก ความน่ารัก ความน่ารัก คือแบบน่ารักมากอะไรเงี้ยครับ แล้วยิ่งตอนนี้ผมแบบ ผมเพิ่งมีหลานด้วยเรารู้สึกแบบโห
อืมอืม
เจอเด็กนี่คือตายเลยอ่ะ
อ่าจริงๆเจษชอบความน่ารักของน้องเกลตรงไหน
อะไรนะครับ
ชอบความน่ารักตรงไหนนอกจากความน่ารักก็ชอบการเออความตลกหรือว่าการเป็น fashionista ของน้อง
ผมจะชอบความตลกความน่ารัก
อืม
ใช่ เพราะว่าเวลาแบบ แล้วก็ความความ friendly ของน้อง เพราะว่าจริงๆผมว่า คนจะเวลาเจอน้องก็จะเข้าหาน้องกันแทบทุกคนอะไรเงี้ยครับ แล้วน้องเขาก็ตอบทุกคนเลย แล้วก็เล่นกับทุกคนเลย ผมว่าเนี่ยเป็นความน่ารักที่แบบเออเราอาจจะ เด็กบางคนเราจะอาจจะเห็นเขาชอบแบบกลัวหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าน้องไม่เป็นเลย แล้วน้องก็ สร้างความสุขให้กับคนแบบเยอะมากๆ ก็แบบอยากเจอครับ
อืมไอ้ในไบเบิ้ลนั้นนอกจากรักแมวแล้วรักเด็กยังไงบ้าง
ก็ผมก็คิดว่าเอ่อน้องเขาเป็นคนที่น่ารักมากเลยผมแล้วก็อยากจะเจอมานานแล้วจริงๆที่บ้านเขาฝากมาให้แบบถ่ายรูปคู่กับน้องด้วย
เนาะ
ใช่ใช่ใช่
เออฝากเชิญชวนให้คนมาเที่ยวงาน
ก็เชิญชวนทุกคนนะครับผมเซ็นทรัลเวิลด์จะมีต้นคริสต์มาสก็เหมือนทุกๆปี แต่ว่าปีนี้ก็ ธีมก็จะเปลี่ยนไป
อือหือ
หลายๆอย่างก็จัดแบบยิ่งใหญ่อลังการมากขึ้นกว่าปีก่อนๆก็ ใครอยากจะถ่ายรูปหรือใครชอบเทศกาลคริสต์มาสหรือว่าชอบ festive ชอบเอ่อช่วงอากาศดีๆ ตอนนี้เราก็สามารถมาถ่ายรูปกันได้
อืม
มีเออต้นคริสต์มาสเราก็มีอีกเยอะมากๆเลยขอเพราะว่านี่บูธยาวถึงตรงนู่นเลยมั้งครับ
นู่นเลยใช่นู่นเลยใช่
ใช่ครับก็อยากเชิญชวนทุกคนมาที่ centralwOrld ครับ
ครับผม
เดือนหน้า เขาดาว
ครับผม
เป็นยังไงบ้างเราเตรียมตัวยังไงบ้างกับกิจกรรมค่ายเรา
โอ้อ่าส่วนตัวนี้ก็คือแค่แค่เตรียมเตรียมร่างกายครับผมเพราะว่าจะต้องเต้นทั้งคืนแน่นอนครับผมจะต้องมันแน่
อ๋อ อันนี้พี่เจษไปครั้งแรกเลยไหม
ครั้งแรกครับ
เป็นยังไงเตรียมตัวยังไงบ้างตื่นเต้นไหมหรือว่าเราชำนาญอยู่แล้ว
เอ่อก็ต้องเตรียมร่างกาย
อ่า
อืม
แล้วก็ต้องลาวันข้างหลัง
อ๋อก็คือไปวันนี้พรุ่งนี้อีกสามวันลา
<laughs> ใช่
ครับ เออว่าจะลาสักอาทิตย์หนึ่ง
มันทำไมมันมันมันต้องใช้พลังเยอะหรือมันต้องยังไง
เราต้อง entertain คนที่มาด้วยไง
อืม
อ๋อ
ใช่เขาต้องสนุกไปกับเรา เราต้องเล่นดนตรีอะไรเงี้ย ภาพจำปีก่อนเหรอครับ คือคือต้องดูจากวิดีโอเอา เพราะว่าไปถามแต่ละคนอ่ะเขาจะแบบภาพจำเขาจะ
ภาพตัด
เออจะถึงวันเที่ยงคืนแล้วเขาก็จะลืมแล้ว
อ่า
ใช่ เราจะไปดูวิดีโอเอา
อ่าแต่หลายคนมองว่าถ้าเจษไปปุ๊บไม่ต้องปรับตัวก็คือเข้ากับทุกคนได้เลย
อุ้ยต้องปรับตัวผมยังเด็กน้อยมากนะ
เจษบอกใคร
อืม
ไปถึงทำตัว
ใช่ผมยังเด็กน้อยมากนะ
ไม่งั้นไบเบิ้ลด้วยความที่เราเป็นรุ่นพี่มาก่อนเรามีแนะนำรุ่นน้องยังไงบ้าง
อ่า ครับผมก็บริหารเวลาดีๆเพราะว่าคืนมันมันยาวไกลใช่ใช่ผมคืนมันนาน
อ่า
ใช่ผมก็จอยๆไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบใช่
อ่าแสดงว่าบัตรใจกลัวพี่เจษจะไปก่อนเหรอ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
สามทุ่ม
ไม่ไม่คือบอกว่าบางคนเขาอาจจะบอกว่าเอ้ยเที่ยงคืนละ
อ่า
อ่าเราจัดเต็มได้แต่ว่า
อ่า
ของเราแบบไปไปเรื่อยๆครับผมใช่ครับผมอาจ
อ่าของไบเบิ้ลปีที่แล้วภาพตัดกี่โมง
ไม่ตัด <laughs> ไม่ไม่
ไม่ไม่
เขาไม่ตัดเขาเรียบร้อย
ตัดไม่ใช่
คนนี้เขาเออ
และด้วยความที่รู้จักกับพี่เจษมานานคิดว่าพี่เจษจะ
ใช่ อ๋อเขาได้อยู่แล้วไม่ไม่ต้องห่วง
ผมว่าประสบการณ์ที่สั่งสมมาน่าจะพอช่วยได้บ้าง
เออเขาได้อยู่แล้ว
เราไป outing กับเขามาป่ะ
เราไม่ได้ไปไม่ได้ไปครับใช่ติดงาน
อ๋อยังไม่ตรงนี้ทุกคนยังไม่เห็น
ทุกคนเห็นแล้ว
เห็น
เฮ้ย
ชื่อเสียงก็เขาก็พอจะรู้อยู่ประมาณหนึ่ง
แล้วว่า
อืม
ว่า
ว่าเรียบร้อย
อ่า
ครับ
ยืนยันว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน
ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน
ระหว่างคนที่ซื้อบัตร วี ไอ พี
วันที่คุณเดินออกจากงานตอนงานจบคุณจะเห็นผมยืนลาคุณอยู่
เรื่องจริง
เรื่องเอ้ย
อุ้ย
โอ้
แป๊บนึงค่ะงานมาไม่งานคริสต์มาสไม่ใช่งานฮาโลวีนไม่ต้องตกใจขนาดนั้น
ตกใจหมดเลยอ่ะ ปกติเห็นแต่ใน direct
อุ้ย เขาทำไมเขาสนใจซื้อของจองบัตรเหรอ
ไม่เขาชอบ direct หาศิลปินดาราคนนี้
เอาไปลุกเอาไปลุกเหรอไปลุกตลอดเวลาอ่ะไม่งั้นถามเลยเจษเห็นภาพล่าสุดที่วันนี้เขาแชร์กันไหม
ไฟลุกไฟลุกไฟลุก ภาพอะไรครับ
ที่เขาแคปมาไง แคปมามันเห็นประมาณนี้ช่วงของเธอในซีรีส์
อะไรอ่ะ ในซีรีส์เหรอ
ไม่ในซีรีส์ที่มันประมาณเนี้ยอืม
อ๋อ จริงๆมันก็แคปตั้งแต่ตอนนู้นแล้วใช่ไหมครับ
เออแต่อันนี้มันคือเพิ่งมาเป็นไวรัลของวันนี้เหมือนเรารู้ว่าเรา
อ๋อเหรอ
จริงเหรอไม่ได้เห็น
อ๋อก็จริงๆก็เราก็ตั้งใจทำให้รูปร่างดีไง ใช่
จะหยุดหายใจดิ ตั้ง
เราก็ตั้งใจทำให้รูปร่างมันดีเพื่อที่จะถ่ายฉากฉากนั้น
อ่าเออ
อืม
ใช่ครับ
เออพอคนโฟกัสมันเขินมั้ย
เออไม่ไม่เขินนะครับ เพราะว่าผมก็มองว่ามันเป็นงานแหละ แล้วก็ จะเขินมากกว่าถ้าสมมติว่าตอนนั้นเราแบบไม่พร้อมรูปร่างเราแบบไม่โอเคอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
แต่ว่าตอนนี้เราค่อนข้างจะ ตอนนั้นเราค่อนข้างจะมั่นใจประมาณหนึ่งว่าโอเคมันมันมันจะออกมาดีอะไรเงี้ยครับ
อ่า
พอภาพมันกลับมากลัวคนคิดไปไกลไหมว่า ขยับลงไปใต้ภาพที่ถ่ายไม่ติดมันจะมีอะไร
ผมว่าไม่ได้คิดไปไกลกว่านั้นแล้วครับ
ทำไมอ่ะ
น่าจะคิดไปไกลไกลสุดขอบไปแล้วอ่ะ
อืม
เราเหรอ
อื ใช่
เออ มันรู้สึกไงพอคนมันมีจำภาพจากนี้ไบเบิ้ลกับเจษรู้สึกยังไง
ผมคิดว่าถ้ามันมีภาพจำอะไรก็ตามผมก็ก็รู้สึกดีเพราะว่ามัน คือเราตั้งใจแหละเราตั้งใจเราทำเต็มที่อยู่แล้วแล้วก็ถ้าเขาเขาอินกับกับอ่า part นี้ก็ไม่เป็นไรก็ให้เขาอินไปผมก็ดีใจที่เขาแบบว่าชอบผลงานของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ่าอย่างปีหน้าจะมีซีรีส์คู่แล้วคนความคาดหวัง
เด
อ่า
มันจะต้องสูงขึ้น
ครับ
เราจะบอกแฟนๆว่าให้ตั้งความหวังหรือว่าตั้งใจรอหรือตั้งตารอยังไง
มุกเดิมไม่ไม่ spoil ครับผมไม่ spoil อยู่แล้วใช่
อะไรอ่ะ อู้เราเชี่ยวเยอะนะ
แต่ว่าเราว่าแตกต่าง
ยังไงยังไง
แตกต่างใช่ใช่ใช่
แตกต่างจาก
อธิบายดิ
four minutes ครับผม
อืมอืม
มันจะเป็นไงปีหน้ามัน
คือคือผมว่าเราจะได้เห็น mood อื่นๆ นอกจากที่ที่ที่อยู่ใน four minutes แต่ว่าก็ยังบอกไม่ได้ใช่ครับว่ามันจะเป็นประมาณไหน
อืม ใช่
แต่ว่ามันมีอะไรที่ คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ดูใน four minutes อะน่าจะได้เห็นในใน eight hours
อ่าครับผม
ใช่
จริงๆมันยากไหมด้วยความที่ Four Minutes มันประสบความสำเร็จมากพอมันจะต้องมาเล่นเรื่องที่สองด้วยกันคนก็จะมีความคาดหวังแล้วกดดันไปที่เราว่ามันจะต้องแบบยิ่งกว่าเดิม
จริงๆผมไม่ได้รู้สึกกดดันเลยผมรู้สึกว่ามันเป็นเป็นการอ่ามันเป็นความธรรมชาติแบบว่าของเรื่องราวที่มันจะต่อยอดไปอะไร
หมดคืน
อ๋อมันขึ้นอ๋อ
หวาน
หวานไปนิดนึง
อยู่ดีก็หวานไง
โทษที
ต้นชิมนี้ อ่ะต่อ
ใช่ผมก็มันเป็นเขาเรียกว่าการ continue ของเรื่องราวที่ทั้งสองตัวละครที่ต้องแบบว่าผ่านหลังจากที่ Four Minutes จบไปแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ก็เลยรู้สึกไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่
ครับ
เจษยังไงบ้างหลายคนคาดหวังว่ามันจะต้องแบบ
คือผมผมก็ผมจะดีใจมากกว่าถ้าคนคาดหวังกันก็แปลว่าคนเขารอดูผลงานเราอะไรเงี้ยครับส่วนตัวผมอ่ะผมผมผมพยายามแล้วกันที่จะไม่คาดหวังกับผลงานแต่ละอันที่มันออกไป
อืมอืม
เพราะว่า เราคาดหวังไปถึงผลลัพธ์อ่ะมันก็จะกลายเป็นว่าระหว่างทางเราก็จะ ไม่ตั้งใจมากพอ
อืมโฟกัสผิดจุดใช่ไหม
แล้วก็จะคิดไปถึงผลลัพธ์อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ผมก็แค่ทำงานทุกอย่างทุกๆวันให้มันเต็มที่แล้วก็ความคาดหวังต่างๆ มันก็ มันก็เป็นเป็นเหมือนแรงผลักดันเรามากกว่าครับ
อืม
มันจะหนักกว่าเดิมไหมหมายถึงว่ามันจะแบบอู้
ต้องรอดู ไม่รู้เหมือนกัน
อยากฟังไบเบิ้ลเป็นไงบ้าง
ผมรู้สึกว่ามันจะมันจะมีอะไรที่เราอยากเห็นกว่าเดิมแน่นอนนะผมคือมันแตกต่างกันอยู่แล้ว
อืม
เออ
แล้วก็ผมเชื่อว่ามันเป็นอะไรที่ มันเป็นอะไรที่คนจะเอาเป็นว่าคนจะดูแล้วสามารถเข้าถึงง่ายกว่า Four Minutes อ่าพูดได้แค่นี้จริงๆครับผม
ครับ อ่า
ก็คือจะไม่ซับซ้อนกว่า
ไม่บอก
ได้
คือคือมันก็อยู่ใน process ของการโอเคบทมันมีแล้ว แต่ว่าเราก็ยังปรับเปลี่ยนอยู่และเรื่องแบบ
อืม ครับผม
production ต่างๆ ก็ยังยังปรับเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆครับ
อือ
อันนี้มันจะถ่ายหลังที่ fan meet fan con ต่างประเทศเสร็จก่อนหรือว่าถ่าย
น่าน่าจะประมาณนั้นครับน่าจะประมาณหลังเพราะว่าทุกอย่างมันจริงๆ
ปีหน้าแน่นอนนะผม
four minutes ในโปรเจกต์หลังจากซีรีส์ก็คือ fan con ทุกอย่างต้องควรจะต้องจบหมดก่อน
ครับ
แล้วก็ถึงจะเริ่มเปิดกล้องครับ ใช่
อ่ะอีกเรื่องนึงเรื่องที่เราเจษได้ถ่ายทอดไอ้นี่ให้ไบเบิ้ลหรือเปล่าเรื่องในโซเชียลอะเวลาคนตอบมาอะไรเงี้ยไบเบิ้ลทันไหม
ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่มีการสอนน้องหรือเปล่าให้น้องแบบตอบเหมือนพี่หรือเชี่ยวเหมือนพี่
อ๋อจริงๆก็มีบ้างแต่ ว่าส่วนใหญ่ผมก็ถ้าถ้าเราแบบออกงานร่วมกันผมก็ยื่นโทรศัพท์ให้เขาตอบเลยใช่ ใช่
ทำไมอ่ะทำไมไว้ใจเขาว่า
ก็ตอบให้รู้ไปเลยว่าผมตอบ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
จริงเหรอ
ใช่
มันจะมีอยู่วันหนึ่งที่แบบแฟนคลับดูออกเลยว่าผม
อืม
ยังไงมันมันเกิดการไงแบบว่า
เพราะว่าด้วยด้วยความด้วยความรุนแรงและชั่วร้ายแล้วไม่น่าจะเป็นเขา อาจจะเป็นผมมากกว่า
ไม่คิดว่าจะออกมาจากไบเบิล
ไม่ใช่
อืม
แล้วทำไมไบเบิลส่งให้เขาตอบมา
ผมคิดว่าแฟนคลับเขาน่าจะน่าจะชอบอะไรแบบนี้ชอบชอบมุกผม
เราไม่กลัวภาพเราหรอไบเบิลภาพที่เราเป็นแบบเออ
ภาพผมมันทำไมเหรอครับ
อะไรนะครับ
<laughs>
คนละภาพ
อ๋อโอเคครับ
คนละบ้า
มันคนละจิตรกร
ผมคิดว่าแฟนคลับน่าจะรู้ตัวอ่ารู้รู้ตัวผมดีครับเขาน่าจะรู้แบบไม่ใช่ไม่น่าจะใช่ผมแหละ
อ่า ไม่กลัวคนติดภาพหรอว่าพอพอเขาส่งให้เขายื่นปุ๊บมันจะทำให้ไบเบิลภาพเป็นเหมือนพี่เจ
ไม่เป็นไรนะผมรู้สึกว่ามันเออเหมือนกันนะใช่ไหม
เหมือนโดนด่า รู้สึกว่า รู้สึกว่าเขาด่าพี่ปะ
เอ่อ
เออเออ
ไม่เป็นไรผมรู้สึกว่าอ่าเขาอ่าแฟนคลับได้เห็นหลาย ๆ แบบอ่าหลายหลาย
อ๋อแฟนคลับเขาแยกออกใช่ไหม
ๆมุม ใช่ใช่
ว่าอันไหนคือไบเบิลอันไหนคือพี่เจษ
น่าจะน่าจะแยกออกครับผม
อ๋อแสดงว่าแฟนคลับเขารู้
อือหือ
ว่าอันไหนคืออันไหน
ครับผม
ผมสามารถพูดชื่อพี่พี่ออกไปตรงนี้เลยได้ปะ
เดี๋ยวเราฝากดีกว่าคนมาช่วงงานคริสต์มาสเป็นยังไงบ้างเออจัดถึงวันไหนอะไรยังไงเราฝากงานค่ะ
เฮ้ยตัดจบเลยเหรอ
อะไรนะ
ตัดจบเลยเหรอ
รู้ด้วยเหรอฝากเลยฝากเลย
ไม่มีโอกาสให้ผมแก้ตัวเลยเลย
ไม่ได้ฝากเลยฝากเลย
อ๋อ
ฝากเลย
ฝากไปแล้ว
ฝากเย้
โอเค
ย้ำอีกรอบหนึ่งย้ำอีกรอบหนึ่งต้นคริสต์มาสหน้า
ย้ำอีก
centralwOrld
ย้ำอีกรอบหนึ่งครับผม
เออ
ต้นคริสต์มาสหน้า centralwOrld แล้วก็งาน
เขาดาวครับผม
เฉลิมฉลองเทศกาลที่จะกำลังจะไปเขาน์ดาวน์แล้วก็รวมถึงคริสต์มาสด้วยก็
ใช่ครับผม อ่าฮะ ครับผม
เรามีจัดอยู่หน้าลาน centralwOrld
อือหือ
เต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นต้นคริสต์มาสหรือว่าจะเป็นเอ่อ decorate decoration อื่นๆที่สวยงามมากๆครับผมใครอยากจะถ่ายรูปใครอยากจะมาเดินชื่นชมเทศกาลคริสต์มาสก็มาที่นี่กันได้ครับ centralwOrld ครับ
อ่า ไปเบิ้ลฝากไปลูก
อ๋อฝากเอ่อก็ขอเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะผมก็ guys uh, don't forget to visit Central World uh, the Christmas tree lighting um, they decorated the whole square guys so don't forget to come visit and take a lot of pictures.
Yeah.
ครับขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อาถ่ายรูปแล้วอ่า
สวัสดี